ไม่เคยถ่ายคลิปเหรอ สวัสดีแม่ โอ้ย
สวัสดีครับ ผมอยู่กับน้อง
ผมบอมี
มามานะโอเค
ถึงช่องโอเวอร์แอคติ้งชแนล
<laughs> บูม
โอเวอร์แอคติ้ง
ครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย
สาย
ใครอยากเล่นกับผมก็
ไอโฟนแจกฟรี
อยู่กับผมภูมิสายโปรเกม
ใครใครอยากเล่นกับผมก็แอดผมมาได้นะครับ
ไอ้เหี้ย
เออ
สั่งซื้อดิ
กูอยากได้อ่ะ
กี่บาทในแอปนะ
ไอโฟนสิบเอ็ดด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้เหรอ คูปอง
ไม่มันจะต้องมีเหรียญเหรียญเหรียญเฉพาะแอป
เออเห็น
อ๋อตอนนี้นะ
ซื้อดิซื้อดิมันอยู่
โอ้ใครใครมันหลอยวะ โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาไม่เชื่อ
เลดปี
อะไร
ภูมิมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูดิ ใครอยากแอดผม
เลดมีโน้ตแปด
ยังฆ่ากันมาจบ
ใครอยากแอดผมก็แอดได้เลยนะครับ
เลดมีโน้ตแปด เลดมีโน้ตแปดเลดมีโน้ตแปด
ถ้าใครถ้าใครอยากเล่น
อย่างแดงเลยนิด
โอ้ มาสี่
สามเกอุ้ย
สามารถทำได้ของเรา เราควรอยู่ที่ที่ที่
อีแพรว่าหรือเปล่าแพรว่าอย่ายิงกู
ไอเพลว่า
เออ
ไม่ใช่แพรวะ เป็นเพื่อน
หนุมา
ถ้าเป็นเพื่อน มันชื่อว่าอะไร
เก็บหมด
หานุมาน หานุมานเดอไวเลย
เก็บหมดครับเก็บหมด
ว่าผมอยากได้อันเนี้ย
เก็บหมดอะ
คำว่าโน้ต
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะ
สามพัน
เขียนคำว่าพอไม่มี
เล่นกับผมก็แอดผมมาได้นะครับ
ไม่มี
ได้เอ๋
ป้าด
ใครอยากแอดผมเอาดีมาเลยครับ กดได้เลยบักก้า
ไม่จนตีนกู
มึงเล่นกับ
เออใครมายิงวะ
ไอ้นี่ดีไหมวะ
แม่ง เม็ดเดียวหน้าหงายเลย
เพราะมันแรมสี่
อ้าหาดทรายแตกหาทรายแตก
สเปคดากอน สามพันเจ็ด แต่ว่าจะแบบ
สามพัน สี่พัน
นั่นอ่ะอันนี้
ก็มีแต่สามพันสี่พันขึ้นไป
เอ้ย
ไอเพียวว่าเกือบตายอ่ะไอเพียวว่าเหลือเลือด
นี่ไง
เหลือหนึ่ง
แล้วเครื่องนี้ได้ไหมล่ะพี่ ถึงแม้ว่าจะอ่อนก็คือผมจะเล่นเกมดี
เท่าไหร่
คืนชีพมาแล้วครับ พี่พี่ครับ อ้าวเลิกเลยสาม
จากที่เราตบตามตบตูดได้
ขอโทษที่พูดคำหยาบ
แล้วพี่นันห้ามก๊อปวิดีโอคนอื่นด้วย แต่พ่อของผมนั้นก๊อปวิดีโอผมไปลงแล้วแล้วผมนั้นก็ลงตาม
ลงได้ไหม
แต่ว่าผมนั้นมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เงิน
พี่ภูมิมาดูนี่พี่ภูมิ
อ้ามีคนยิงผม โอ้โห
ตายเนื้อสุกเลยดูจะดูเลย
อาโหย อาโหย
ทำได้
อาโหยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนกัน
สองครั้งมาได้ไหม แล้วก็มารวมกัน
ผมว่าผมไป stream Minecraft ดีกว่า
เดี๋ยวผมมันทำให้ดับมัน
นี่
จะต้องพูดตลอดเกมโอ้โหโอ้โห
บอสจะเอาเนื้อไก่ไหมเดี๋ยวกูทำให้ เอาไหม
ไม่ ไม่เอา
อันเนื้อไก่สุกแล้ว
โอ้อะไรวะ
เดี๋ยวผมเอาให้พี่ก้อง
มาดิ
เราสักหน่อยเราสักหน่อยเราเราก่อน
อะไรวะ
หัวมาที่ หมูต้องหมูหมู
มันยิงยังไงวะ
เราก็ก่อนเราก่อน
โอ้ตีหลัง
นี่ไงสุกแล้ว
ไกลตี โอ้โห
ไปตูดบ้านเหมือนจริง
นี่ไงว่าจะมันดี
อะไรวะ
ไปจุดบี
เออ
เอ็ม เค เลย
อยากไป วันนี้ก็มาดูกัน
อืม
เอ็งตัวไหนเนี่ย
มังกรเนี่ยไอ้ใส่เสื้อมังกรเนี่ย
ไม่เห็นเองเลย
เราเกิด
ไปอยู่ไหน จุดทำไมเขา บี เอ็ม เค เลย
ได้ โอเค
ไปละ
เข้าไปไหน บอสมึงมานั่งที่เร็ว
ที่หาอะไรวะ
เอา
ไม่
เอา
แต่
ทุกคนนั้นต้องโดนเน็ตผม กูป่าบอสมึงมาหนึ่งหนึ่งกูได้นะ ไม่เข้ามาวะ
ตรงใช่ไหม
ดอกละเจ็ดเจ็ดนะครับ
เอ็มจี
ใครอยากเล่นกับผมเอาใจดีผมได้นะครับ
เนี่ยยืมดีพี่อ่ะ
ทำไมเขาเล่นกับมึงดอกคนกระปุกกระปุก โควิดสิบเก้าบอกกูมาเดี๋ยวกูจะแทง
เอาละยูไอดีมึงอะอยู่ไหน มึงก็
โอ้ตอน
เรียนออนไลน์ตอนไหน
จะถึง
สอง กดออกก่อนนะครับจะไปเล่นกับจะไปหนึ่งหนึ่งกับไก่ครับ
มันหนึ่งไม่ครับกูป่ะ
อืม
มันหนึ่งกับมินิโวกูล่ะ
บัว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 เล่นหรอก
คุณเหลือตั้งสองกิกสามกิก
ได้หลาย มาใครจะมาหนึ่งหนึ่งไหมครับกู
มาดี
มาดิพี่จะปล่อยเป็นชีวิตรอดให้แล้วนะ
แต่อย่าเพิ่ง แล้วเจ๊แต่ผมว่าผมสร้างบ้านใหม่ยังไม่เสร็จ
ไม่มึงดูก่อน ไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกนะไม่กล้า บอกทำไม ไปไปไปโหลดส่งเกมมานะ
เป็นแล้ว
ไหนอะโหลดส่งเกม ก็ไปโหลดก็ไปก็ไปโหลดในที่โหลดเกมอ่ะ
สามตามาดิ
มาเด้มาเด้มาเด้เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนนะครับ
กูต่อยสองหนึ่งนี่กูต่อยสองหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งนะครับกูนี่
ไหนแอปไหนอะ
มึงก็รู้ว่าส่งเกมคุย
สองเกม
ส่งส่งส่ง
ของเกม
ส่งเกม ได้นะครับ
นี่ไงเกมใช่ไหม
ส่งเกมเออเออ
กูบอกส่งเกมเออถูกแล้ว หนึ่งใช่ไหมล่ะ
มาแม่มาแม่
อืมในร่าง
เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวผมไปเล่น Minecraft มาก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะส่ง
Chegou a hora, solta o som.
ผมไปเล่น Minecraft แล้วนะครับ
ลอง
มันมีการอาโล ไม่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมเล่น Minecraft ก่อนนะครับ
หนึ่ง สอง
ตอนนี้ผมจะไป
ได้ที่แต่ใช้มันรู้ตัวขนาดยัง
<coughs> ตอนนี้ผมจะไปอันนั้นนะครับโอ้อะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรข้างหน้า
ได้เลยได้ มาเลยเอามันติดไฟเอาไม่อยู่มันติดไฟเหรอ
ได้
ห้ามเก็บของพี่
โอ้
ทำไมมันไก่จัง
ทำไมกูมาเกิดอยู่บ้านไอ้บอสเนี่ย
แต่ก็ไม่เป็นรายการก็จะหนุกจุง
ตอนนี้ครับ
ก็พี่ลืมใส่เกาะเนาะมันยังมีเกาะเนาะ
เบ มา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 เอาใหม่ก็ได้
เขาโหลดแล้วกำลังโหลด
ไอ้ยิงก็อยากใส่เกาะดิ
แต่ว่าพี่ถับปรับเป็นอมตะแล้วก็ใส่โลกก่อนบอ
ไม่พี่บอกโล
โอ้โห
โลไม่ขี้โกงเกินไป
แต่ผมขอใส่แต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่ผมแค่เอามา มาคือไอ้นี่
นี่บ้านผมเองนะครับ
มีการใช้ธนูปะ
นี่
นี่บ้านผมเอง นี่ห้องนอน ชั้นบนผมไปดูได้เลยค่ะ
ห้ามใส่เกาะดิ
แป๊บ
ใครอยากดูชั้นบนนะคะ มาดูได้เลย
ชิงเป็น
อยู่ชั้นบนเนี่ย
โหลดแล้ว
โอเค
ไอ้บอสโหลดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมไปอันนั้นก่อนนะครับ
ยังใช้โล่อยู่เหรอ
ผมแค่มาเฉยๆไม่มีอะไรมาก
บอกอันนี้ไหม
เนี่ยเรากดไอ้นี่ใช่ไหม
บอดี้บอดี้บอดี้
เออ
สั่งเลยพ่า
ตีพี่ทำไมอ่ะแมนยู
กล้าโดนอ้าปากกล้าโดนเด็กตีอ้าปากกล้าโดนเด็กตี
ตีบอกถนัดเลยโยนใช้โล่
เขาเป็นไอ้ต้นแครอทเขาเป็นไอ้ต้นองุ่นแล้วกัน
เออ เอออย่าเพิ่ง
ไม่นะแอปเปิลทองอ่ะ
มึงอย่าฝ่าด้วย
โอ้ทำไมพี่กากจังขนาดผมยังไม่กินแอปเปิลทองเลย
ปัก ปัก
แล้วจริงก็อยากกินแอปเปิลทองนี่
ช้าเกินไป
ก็แมนยูแมนยูก็น่ะแมนยูจะเอาโล่ออกไปเวลาแมนยูกดย่อนะ
ไอ้พวก
มาดิมาดิแล้วใครบอก
เอาโล่ออกไป
แล้วใครบอกว่าพี่กินแอปเปิล
จะตะโกนทำไมคะ
แล้วมึงจะเอาโล่มาทำเพื่อ
แล้วพี่กินแอปเปิลทำไมมันก็โกงดิ
ให้นอนเราหิวข้าวเรา
ไม่ได้
มาหนึ่งกับกูใหม่มา มา มาแมนยูมา
เลยไม่ได้มีข้าว
ให้กูใช้อาวุธเลยเนี่ยมา
ผมลืมแล้วว่าพี่นั้นเป็นอมตะ
มาตีกูมา มานี่
กูป้าบอกคุยกันหาตีกับดิ
เหี้ย อืมออกไปเลยกูได้กับไอ้บอสบอสมึงอยู่ไหน
กูกำลังสร้างกูกำลังส่งเกมให้บักควยผีบ้า คนหนึ่ง
ใครซีจีจีหนึ่งอยู่บนบ้านน่ะ
กูไง
อืมใช้ได้ มึงก็ไปเอามาตัดนะบอส
ทำไม
ก็กูปล่อยให้มึงมีชีวิตรอดอ่ะ
อ้าวทำไมมึงต้องให้กูเป็นอมตะ
ก็กูจะหนึ่งหนึ่งกับไอ้แมนยูไงล่ะ
โอเค
อร่อยใช้ได้ครับเพื่อน
ส่งแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่มึงต้องรอนะไอ้ดอก ตอนนี้โทรศัพท์กูแหลกมาก
ไม่เด็กก็หลอกไหม
โอเค
มันก็จะกลับบ้านมาแล้ว
ทำไมล่ะ
ต้องอยากเจอมันอยู่
ตอนนี้กำลังอันนั้นนะครับ
เตาไข่โป๊ะ
กูหลงทางมึงมองขากูอย่างเงี้ย
ไข่
ไปจะไปเรียนออนไลน์นะครับ
ไข่มันแตก
กูสับมาเยอะ
เอา
ไข่มันแตกเลย
เราจะบอกไว้แล้วเราจะบอกไว้แล้ว
ส่งบทดี
ไม่ใช่อุ๊อุ๊ข้าวมึงหรอก
เอ้า เจอแล้วส่งไปแล้ว แล้วเขาไม่ได้อ่ะ
เนี่ย เนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง
สู้ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะสิ
เดี๋ยวของบ้านผมมันยังอยู่ไหม
เฮ้ยกูสาลงทุนไม่ใส่รองเท้ามากู ลงทุนตีนเปิดเปิดมาเลยนะนี่
ปิดบลูทูธแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
อาวุธกูยังอยู่ไหมวะ
ส่งมาอย่างนี้อ่ะ เอาเกียร์เอาเน็ตเขาไปไหน
ก็
ส่งเน็ต
อาวุธกูหายไปไหนหมดวะ แมนยู
อะไร
ส่งยัง
ไม่ว่าอาวุธกูหาย
ส่งยังจ้า
เอ้ย
กูอยู่ใกล้มึงก็เข้าเลยนะไอ้ควาย
มันความจำสั้นจริงๆแต่ไม่อย่า
ความจำสั้น
เจอแล้ว
เพิ่งนะ
จริงๆความจำสั้นจริงๆ
ส่งไป ไปเปิด โอ้ย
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 ต้น
ไม่เรียกก็หรอก
จากระเบิดบ้านไอ้บอสไป กูเตรียมทีเอ็นทีมาแล้วเพื่อจะระเบิดบ้านไอ้บอส จะระเบิดแล้วนะ บอส
หาบอก
ตู้มหมดแล้ว เหลือแต่บ้านมีเท่านั้น
กดได้หมดแล้วอ่ะอ๋อ
ตู้มระเบิดแล้ว
เชื่อมต่อไม่สำเร็จกรุณาลองอีกครั้งโอบ แมน
ห้า
เอาก้าเน็ตบ้านมึงหมดเหรอ
กูจะจุดบ้านตรงนั้นแมนยู
อะไร
จะให้พี่จุดไหม
มา
ดูนี่ดิ
อย่า
นัดเดียวนะ
มึงก็เห็นมัน
เอ๊ะ
มึงรู้ว่ามึงเห็น พวกเห็นกระจก
โอ้ตอนนี้แหลกมากเลยครับ
ผมไม่จุดมาดิผมไปน้ำได้
ยังไงพี่จะจุดแล้วนะ จะให้พี่จุดไหม
ไม่
หยุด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 บลูทูธมึงอย่าหยุดหยุดหยุด
จุดแล้วนะ
หยุดดูนี้บลูทูธ
เตรียมตัวนะ
ถ้าไม่จุดผมวางน้ำได้เลย
โอ้แมว
จะจุดแล้วนะ
จุดดิ
ตอนนี้นะครับ
ได้เหรอวะ
ไม่ตอบเลย
มันระเบิดแค่อันเดียวเท่านั้นเป็นอันนี้ จะระเบิดอีกแล้วนะ
เน็ตบ้านบักก้ามันมีปัญหาวะ
กูจะระเบิดตรงไหนมันไม่มีรูให้กูระเบิดอะ มันไม่รู้ให้กูระเบิดกูจะเบิดยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าผมมีจะตายทำบ้านใหม่แล้ว
มึงมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูถีบหน้ามึงเลย
โอ้
ส่งยัง
แล้ว
ภูมิ
ส่งแล้วเหรอหาเขาไม่เห็นมีเลย
นั่นไง
อืมรู้แต่กูไม่สนใจมัน
บอกไป
โอ้ยกูข้าวกูทำ
โอ้ตอนนี้นะครับมันมีคนหยอกกันสองคนนะครับ
ว่าไง แกส่งไม่ให้ยังเนี่ย
ตอนนี้ ก็บอมีเรา
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบหกแล้วสามก่อนบอสส่งให้ยัง
มันส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้ แต่ว่าถึงส่งไม่ได้ ฮะพูดงงเลย
นี่ชั้นบนเนี่ย
กูส่งไม่ได้แต่กูโหลดเกมได้ใช่ไหม กูโหลดเอาก็ได้
อ้าข้าว เข้ามาได้ไงไอ้ข้างเข้า
จะให้พี่จุดอีกไหม
อย่าเพิ่ม
พี่จุดแล้วนะ
เฮ้ย พี่อย่าแกล้งกันดิ
พี่จุดบ้านไอ้บอลแล้วนะ
เออเอออันนั้น
รอเล่น
ค่อยมา แป๊บผมว่าผมขอสร้างบ้านสไตล์แจ็คกี้ หน่อยดีกว่า
เอาแล้วแกไม่เชื่อสนิทให้เขาเหรอ
เริ่มตัวเอง
โอ้ยบอส
แกจะไม่นอนแล้วใช่ไหมคนจะได้กลับบ้าน
แกเป็นคนกดอ่ะเขาใครจะไปรู้ล่ะ
โอ้บอกกันนี่แม่ ตอนนี้มันมีเด็กสองตัวที่กำลังมันจะฆ่ากันแล้ว ตอนนี้ผมเป็นอมตะ ตอนนี้นี่นี่คือบ้านน้องคนคุณแมนยูนะครับ
บ้านผม
เนี่ยมาดูบ้านเขาได้เลยน่าจะสวยวิ่งเลย
หยุด
เอากล้ามันกดออกเหรอ
เปล่า ทำไมแล้วพ่อเสือ ทำไมผมโง่
เอาเน็ตก็เน็ตตายแล้ว
เน็ตปอตาย
เน็ตใต้หา เราเลยเชื่อมต่อ
โอ้โห ขนาดนี้นะครับ ผมจะไม่เล่นมันแล้ว อะไรวะ เนี่ย ทุกคนดูนะครับ เน็ตตายโหงแล้ว
ใช่ทุกคนเน็ตตายห่า เน็ตบ้าน
เนี่ย ตอนนี้แหลกมากเลย ไม่เล่นแม่งแล้ว เนี่ย
มันเน็ตบ้านหลังนี้มันกากจัง
เอ้ย
เอาเนี่ย ขนาดผมจะเต็มก็จะเต็มแบบได้ เล่นบ้านผมไหมพี่
แม่มันอยู่ล่ะ
เล่นแบบเงียบๆ
ทำไมเน็ตบ้านหลังนี้มันกาก
จริง
เล่นบ้านผมไหม
แบตแม่ง
แค่นี้นะครับ